เปรม
ครับ
ครับผม
มาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะวันนี้เราเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็วันนี้เราก็มาเอาความรู้ด้วยครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเอาจริงๆเคยได้ยินแต่ไม่รู้ลึกรายละเอียดลึกครับผมก็มาแชร์ความรู้ให้แฟนแฟนแฟนคลับทุกคนแล้วก็คนใกล้ตัวเราด้วย
ก็ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมอย่างที่บอกว่าเอาจริงๆอะคนส่วนใหญ่จะรู้จัก
ใช่ครับ
HIV มากกว่า HPV ครับผม HIV คือทุกคนรู้จักอยู่แล้วมันคือโรคเอดส์ใช่ไหมครับแต่
อืม
HPV เนี่ยเอาจริงๆคือบางคนยังไม่รู้จัก
อืม
HIV อะมันจะเป็นทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่
อืม
HPV มันคือการที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดโรคมะเร็งในวันที่เราแบบอ่อนแอร่างกายอ่อนแอครับผมใช่
ใช่ ใช่แล้วหลายโรคเลยนะ
ใช่ครับผม
อัน นี้คือเราเตรียมแบบมีความรู้อยู่แล้วหรือว่ามาเก็บความรู้เพื่อมางานนี้
อ่า ผมว่าก็มีอยู่พื้นฐานส่วนหนึ่งแต่ก็อยากศึกษาเพิ่มเติมด้วยเพราะจริงๆโรคพวกเนี้ยมันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วครับผมใช่ก็เลยอยากแบบ เราอยากกระจายเขาเรียกว่าอะไรความรู้ส่วนเนี้ยให้คนอื่นด้วย
ความรู้ ครับ
ใช่ครับผม
ด้วยความที่แบบว่าเป็นแบบเดือน Pride Month เนาะก็จะมีแบบ
ครับ
อาครับ
กิจกรรมอะไรพวกนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เออเอาจริงๆอะผมว่า ไม่อาจจะไม่ใช่ เฉพาะแค่เดือน Pride Month อาจจะเป็นทุกเดือนเลยทุกวันเลยดีกว่าครับผมที่เราต้องแบบมีความรู้ตรงนี้ไว้เพื่อเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเรานะครับผมเพื่อ
ครับผม ใช่
จะได้อยู่กับคนรักไปนานๆอยู่กับคนที่แบบในครอบครัวไปนานๆครับผม
อืม
เราถือว่าคือเรื่องพวกนี้ห่างไกลจากเราไหมคะ
เอาจริงเราเคยคิดว่ามันไกลครับผมแต่ว่าพอได้มาฟังสาเหตุทุกอย่างเกี่ยวกับโลกคือมันใกล้ตัวมากๆมันเกิดขึ้นกับได้ทุกคนนะครับผมย้ำอีกทีใช่แล้วมันก็เป็น
อืมไม่ห่าง อา ใช่ครับ
ปัญหาที่แบบทำให้เกิดโรคนู้นโรคนี้ขึ้นตามมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เนาะเราจะมีแบบว่ามีมาแบบให้ความรู้อะไร
ครับ
ครับ
เงี้ยจากคุณหมอด้วยแล้วก็ของเราเตรียมกิจกรรมอะไรมาคะเห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมด้วย
ก็จะมี
เล่นเกมนิดหน่อย
เล่นเกมกับแฟนคลับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มีร้องเพลง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม Meet and Greet เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็แชร์ความรู้ให้ทุกคน
ใช่ครับผมก็ อา ใช่ ใช่ครับ
เราห่างหายจากกิจกรรมไปนานคะตื่นเวทีไหมคะ
โอ๊ยนะ <chuckles> ที่ไทยนี่น่าจะนานอยู่พอสมควรเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้จะไปอยู่ต่างประเทศเสียส่วนใหญ่ครับไปตระเวนแบบ
นานครับ
fan meet ใช่ครับผม
ใช่ครับ
Go Inter
Go Inter
อ๋อ <chuckles>
<chuckles> ไม่เชิงหรอกครับ
ก็ใช่ก็เป็นแค่ช่วงนี้แหละครับผมไปพบปะแฟนๆต่างประเทศบ้าง
<chuckles> เป็น ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะไปเจอ fan meet ต่างประเทศ
โอ๊ยก็
แฟนคลับน่ารักครับ
ใช่แฟนคลับน่ารักตื่นเต้นครับผมใช่
ทุกๆประเทศให้การสนับสนุน ที่ดีของพวกเราครับ
เราไปมากี่ประเทศแล้วนะ
โอ้โฮหลายอยู่ครับก็
น่าจะ 5 6 7ประเทศแล้วนะครับคิดว่า
ใช่ครับหลาย
มีเรื่องราวประทับใจอะไรแบบกับ FC ประเทศไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงประทับใจทุกประเทศ
ทุกประเทศทุกประเทศ
ใช่ๆเพราะแบบเอาจริงๆคือแต่ละประเทศเขาก็จะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันซึ่งเฮ้ยพอเราเจออันนี้ก็ประทับใจพอแบบเจอแบบนี้ก็ประทับใจครับผมคือเอาง่ายๆว่าแค่เราได้เจอเขาเราก็ประทับใจแล้วครับ
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
เปรมลาเปรมลามีอะไร
ก็เหมือนกันครับเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เจอเขาตัวจริงเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไงพอเราได้ไปเจอเขาเราก็เห็น แฟนคลับประเทศนี้เป็นยังไงบ้างแบบมีความสนับสนุนเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบเหมือนได้ สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันครับผม
อย่างนี้พอไปเจอ fan meet แบบหลากหลายประเทศอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราจัดที่ไทยเขาก็พร้อมที่จะมาแบบร่วมงาน
คาดหวังครับ <laughs>
ใช่ เขาก็คาดหวังว่าโปรดมาจัด fan meet ที่ประเทศฉันทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าแฟนคลับไทยก็รอ
ใช่ใช่ครับผมแต่พอดีก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็จะแบบยุ่งๆกันนิดนึงคือเราถ้าเราอยากโชว์จริงๆเป็น fan meet แบบใหญ่ๆเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราอยากมีเวลาเตรียมตัวพอสมควรครับผมเราไม่อยากให้แบบโชว์ไปแล้วมันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเลยขอระยะเวลานิดนึงในการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างครับผม
ครับ
กำลังจะถามเลยแล้วแฟนๆในไทยอะคะเราจะได้เจออะไรยังไงกับบุ๋นเปรมบ้างเอ่ย
ครับ อา
ก็จะมีคอนเสิร์ตในเดือน8เอ๊ยเดือน9ครับผม
ใช่คอนเสิร์ต
จิ้นกันให้ยับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับที่มีเพิ่งประกาศ Official ไปว่าจะมีใครมาบ้าง
ใช่ครับผมก็จะมีนักแสดงหลายๆคนรวมถึงศิลปินของทางค่ายYUPPด้วยครับผมก็บอกเลยว่าน่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเราสองคนเลยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
แสดงว่าเราจะขึ้นไปแบบขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันหรือว่ายังไงเอ่ย
ต้องรอดูเซอร์ไพรส์ครับ <chuckles> นั่นนะอะไร
อามี แต่มี ไม่อามีบ้างอาจจะมีเหมือน
spoil
เอ่อ
กันใช่
spoil spoil หน่อย
คือเอาจริงๆก็
งานนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
โอ้โฮเยอะเยอะครับผมก็อย่างที่บอกมันคือคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยครับผมก็จะมี
โอ้เยอะครับผม
หลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ
เพราะว่านั่งฟัง
ร่วมกับ
sequence นี่มาประมาณ 20นาทีได้
sequence เยอะมาก sequence เยอะมากครับผมก็จะ
มีแบบหวานๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
<chuckles>
มีแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
moment moment แจก moment
โอ้มีทุกแบบ
ใช่มีทุกแบบทั้งมันสนุกหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
มีครบแน่นอนครบ
และแจมกับศิลปินอื่นด้วยไหม
ใช่ครับผมก็จะมีแบบ
ขึ้นไปด้วย
<chuckles>
ไป มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราร่วมงานกับทางค่ายYUPPครับผมเราก็จะแบบเฮ้ยไป
เออ ครับ
feat กับคนนู้นคนนี้แต่ยังไม่บอกใคร
ใครล่ะใครล่ะ
เธอเธอไม่ต้องให้เราจัดแล้วดีกว่าคอนเสิร์ตอะ
<laughs>
ใครล่ะใครล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่ะนอกจากอันนี้เนาะมีอะไรอีกบ้าง
ครับ อา
นอกจากการ
เนาะ
ซีรีส์หรืออะไร
อ่
อา
อย่างนี้
า
นอกจากอันนี้ก็จะมีอิเวนต์ใช่อิเวนต์บ้างครับผมประปรายที่เราอาจจะพยายามแบบรับเพื่อจะได้เจอแฟนคลับด้วยใช่ครับผมแล้วก็
มี อีเวนต์ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเหมือนจะหมดช่วงของ fan meet ต่างประเทศแล้วเราก็จะเริ่มมีงานอยู่ที่ไทยมากขึ้นครับผม
ใช่ๆใช่ครับผมแต่เราก็พยายามคัดกรองงานให้แบบเยอะขึ้นนิดหนึ่งคัดกรองคัดกรอง
คัดกรองงาน
นี่คืออยู่ที่วิทยาลัยจุฬาภรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ต้องคัดกรอง
ผมคัดกรองนะครับใช่แล้วก็อาจจะมีซีรีส์
เนี่ย ครับผม
ไม่ใช่อาจจะมีอยู่แล้วครับผมแต่ process ทุกอย่างจะเริ่มประมาณปลายปีนี้ครับผมถึงประมาณกลางปีหน้า
ก็คือกับทางพี่นิวเหรอคะ
ใช่ครับผมกับวาบิของบุ๋นซึ่งมันเป็น
ครับผม
project แบบแวมไพร์อันนี้คือส่วนตัวบุ๋นเราชอบอยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยอยากลองทำขึ้นมาดูครับผมใช่
เมื่อกี้บอกว่ายังอยู่ในวาระของการไปแฟนมีตต่างประเทศยังไม่จบใช่ไหมคะเราเหลือที่ไหนอีกคะ
ครับ
เหลือกี่ประเทศ
อ๋อเหลืออีก
เหลือเอาจริงๆ โอ้โฮเดี๋ยวนะขอนับก่อนที่จริงอะเรายังมันนับได้ไม่หมดคือมันก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆใช่อาจจะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็พยายามดูอยู่ว่าเฮ้ยไปตรงไหนดีที่แบบเราสามารถจะเจอแฟนคลับเขาได้ง่ายๆแบบเฮ้ยเขารวมกลุ่มกันตรงกลางนะอย่างอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราอยู่รวมกันตรงกลางดีกว่าจะได้เจอกันเยอะๆง่ายๆครับ
อืม ครับผม
อ่ะครับพี่ขออนุญาตกลับไปที่ซีรีส์เนาะมีซีรีส์คู่กันแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
ครับผม
ที่เราทำคู่กันหรือว่าเป็นซีรีส์
อาที่จริงจะมี จะเป็นแบรนด์
ใช่ครับผมแบรนด์
ใช่ๆ
สักอย่างหนึ่ง
<chuckles> ใช่
ตัวผมเองก็พูดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ๆเราอยากเก็บไว้ก่อนตรงนี้คือมันเป็นความตั้งใจของเราสองคนที่แบบเฮ้ยอยากลองออกอะไรออกมาดูเพื่อให้แบบมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วสอง
ครับ ครับผม
เออตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราชอบใช่ทำร่วมกัน
อ๋อทำร่วมกันออกมาในนามของบุ๋นเปรม
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบใช่ครับ
ครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ใกล้แล้วครับ
เอ้ยพรุ่งนี้แล้วคุณจะได้รู้แล้ว
เร็วไปครับอันนั้นเร็วไปผมยังเตรียมตัวไม่ทันเลยรอก่อน <chuckles> แต่ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วครับ
จะเป็นแบบอะไรยังไงไหมอะมี spoil แบบให้ทำอะไรยังไง
ผมว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะมีหลุดมี
<chuckles>
spoil ปล่อยออกมาแล้วครับคิดว่า
ใช่ ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วอดใจรอแป๊บหนึ่ง
ใกล้ๆแล้ว
อ่า
เธอก็จะให้เราแง้มอย่างเดียวเลย
ไม่ spoil เลยเนาะ
แง้มเหรอจ๊ะ
<laughs>
เป็นชิ้นส่วนไหนของร่างกาย
เป็นชิ้นส่วนไหนที่จริงใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายครับผมใช่
ใช่ครับ
ใบ้แล้วใบ้แล้ว
ใบ้แล้วใบ้แล้ว
ส่วนบนหรือล่าง
ได้หมดแล้วแต่
เธอจะเอาไปใช้ตรงไหนของร่างกายเธอก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ <chuckles>
<laughs>
อ่าเร็วๆนี้
ครับผม
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามถึงแบบวันเกิดเนาะใกล้จะถึงแล้วของคุณเอง10
ครับ
กรกฎาคมแบบว่าเห็นเหมือนจะมีโปรเจกต์
อาใช่ครับผมเป็น project ที่ก็เป็นงานวันเกิดเล็กๆของบุ๋นนั่นเองคือแบบเราก็อยากจัดให้แบบแฟนคลับมาเจอกันแบบลงทะเบียนแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราอยากจัดที่มันใหญ่กว่านี้แต่แบบด้วยความที่หลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมเนาะเราไม่อยากให้แบบเกิด accident อะไรขึ้นเราก็เลยเฮ้ยเอาเท่านี้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบเฮ้ยที่มันอาจจะแบบไม่พอนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่ นอกจากงานเนี้ยเราก็ยังได้เจอกันอีกเรื่อยๆครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะอย่างน้อยก็เจอบุ๋นผ่านหน้าจอเจอบุ๋นแบบในรูปก็ยังได้ครับผมไม่ไปไหนหรอก
เห็นบอกว่ามีการแบบเตือนแฟนคลับด้วยว่าแบบมีคนมาแบบหลอกซื้อขายบัตรงานนี้อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้ขายบัตร
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ๆๆอันนี้ที่จริงเราเป็นการลงทะเบียนครับผมใช่แล้วก็แบบให้ที่จริงมันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนสิทธิ์ได้ใช่ครับผมแต่ก็ยังมีคนบางคนที่แบบเขาเห็นจุดตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบช่องโหว่เขาก็มาหากินได้คือเอาจริงๆเราอยากเตือนแฟนคลับเราตั้งทุกงานแหละครับผมที่มีการกดบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เขาแบบโดนโกงอะไรอย่างงี้ใช่คือบางคนเขาเสียเป็นหมื่นๆเลยนะเพื่อซื้อเพื่อมาหาเราแต่พอหน้างานจริงเขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่อยากให้เขาเจออะไรอย่างนั้นใช่เราอยากให้เขาเจอเราด้วยความสุขดีกว่าไม่อยากให้เขาเสียใจ
ครับ
อย่างงานนี้จะมีเปรมไปร่วมด้วยไหม
เออเธอโม
วันเกิดพี่บุญครับงานวันเกิดพี่บุญ
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ <chuckles> ใช่
ใช่
ก็ต้องถามเลยใกล้แล้วเนอะมีเตรียมของขวัญหรือยัง
อะไรนะครับ
เตรียมของขวัญหรือยัง
<laughs>
<chuckles> คือเอาจริงๆอะอย่างที่เราเคยสัมภาษณ์ทุกรอบดีกว่าเราไม่ได้คาดหวังกับของขวัญว่าเขาจะต้องให้อะไรยังไงต้องให้แพงอะไรขนาดไหนคือเรารู้สึกว่าแค่ได้อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยมันก็คือของขวัญชิ้นหนึ่งแล้วที่แบบเฮ้ยเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือของขวัญของชีวิตแล้วใช่ครับ
เอะ ครับผม
แต่เปรมก็มีแบบตั้งใจไปทำอะไรยังไงหรือเปล่า
ให้บอกเลยว่าให้อะไรถามขนาดนี้
<chuckles> เดินเข้ามานาทีที่เท่าไรของงาน
<laughs> ให้บอกเลยไหมครับ
ไปจะได้ลุ้นกัน
อารอลุ้นดีกว่ามันจะได้สนุกไปด้วยใช่ครับผม
โอ้โฮครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเอาฝากเลยค่ะฝากเรา
ครับผมก็
ครับผมก็ <chuckles>
ที่สำคัญขอฝากงานวันนี้ก่อนนะครับผมงาน
อาใช่ครับ
NOHPVNOLIMIT ครับผมชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด
NOLIMIT ครับผม
HPV ใช่ครับผมเราก็อยากให้งานในวันนี้
HPV
กระจายองค์ความรู้ตรงนี้ใช่ให้แบบคนที่ทุกๆคนให้เข้าถึงความรู้ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับผมใช่ครับผมแล้วก็นอกจาก
ความรู้ ทุกๆคน ใช่ครับ ครับผม มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะไอ้โรค HPV เอ๊ย HPV เนี่ยครับไม่ได้อยู่ไกลเราเลย
ใช่ครับผมก็นอกเหนือจากงานวันนี้ก็จะมีผลงานของบุ๋นกับเปรมเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีงานอีเวนต์
ใช่ครับ
รวมถึงงานจิ้
Meeting
นกันให้YUPPนะครับผมก็เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ของบุ๋นกับเปรมร่วมกับนักแสดงคนอื่นแล้วก็มีศิลปินในค่ายYUPPอีกด้วย
ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็นอกเหนือคอนเสิร์ตก็ยังมีซีรีส์นะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงไม่นิดแหละก็สักพักแหละเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่ครับผมไม่ให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังดีกว่า
ครับผม ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากบุ๋นกับเปรมไว้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ